สวัสดีครับ ผมปื้มจาก HPC Garage นะครับ และวันนี้ก็มีรถมารีวิวเพิ่มอีกหนึ่งคัน Mercedes-Benz E200 นะครับ Kompressor มาพร้อมกับเครื่อง 1,800 cc พ่วง Supercharge นะครับ หรือภาษาเบนซ์เขาเรียกว่าเครื่องคอมเพรสเซอร์นั่นเอง ซึ่งชื่อโฉมของเจ้าคันนี้นะครับ ชื่อว่า W211 นะครับ ซึ่งเป็นไฟกลมโฉมที่ 2 นะครับ ถัดจาก W210 นะครับ และไฟหน้าของเจ้า W211 นะครับ ก็จะได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ สีขาวนวลสว่างในตอนกลางคืนกว่าเดิมนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าแนวนอนนะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ สวยๆทำให้ยังดูหรูหราอยู่นะครับ ดาวลอยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเบนซ์นะครับ ใครมาหักนะครับ โกรธเลย เจ้าคันนี้นะครับ เป็นรุ่น Elegance นะครับ จะได้ตัวโครเมียมตัดรอบคันอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้ปี 2004 แล้วนะครับ แต่ก็ยังดูสวยอยู่ ไมล์น้อย เลขไมล์แค่แสนเดียวเท่านั้น มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ คันนี้มาพร้อมกับแม็กอลอยนะครับ 16 นิ้วด้วยกันรัดมาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี 2022 เลยนะ ยังอยู่ได้ยาวเลย กระจกมองข้างนะครับ ด้านหน้าก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นปรับออโต้ด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ และตัวฝาท้ายของเจ้าคันนี้นะครับ สามารถกดได้จากที่รีโมทให้เขาเปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยการใช้โช้คยันขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในรถกันต่อครับ เปิดมานะครับก็จะเจอกับเบาะสีเทานะครับ ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลอ่อนนะครับทำให้คันนี้ดูคลาสสิกมากๆ และกุญแจนะครับเป็นแบบน้ำเต้าแบบนี้เสียบเข้าไปนะครับ1ทีเขาก็จะเมมตำแหน่งที่นั่งที่เรา setting ไว้จาก memory นะครับ และเมื่อเราปิดกุญแจ เราก็จะได้ที่นั่งที่เราเคยเมมไว้นั่นเองคอนโซลของเจ้าคันนี้นะครับหุ้มด้วยหนังสีเทานะครับ ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลอ่อนนะครับแอร์นะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ เป็น 2 โซนนะ ด้านล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับจอวิทยุนะครับ สามารถเล่น CD USB ได้ด้วยนะครับ เกียร์นะครับที่เป็นลายไม้ฝังด้วยคำว่า Elegance บ่งบอกรุ่นของรถนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ มีทั้งหมด 4 speed พร้อมโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ 4 ก้านนะครับ หุ้มด้วยหนังตัดกับลายไม้เหมือนกับตัวคอนโซลรถเลย และยังเป็น multifunction นะครับ ควบคุมจอเครื่องเสียงต่างๆ ได้ด้วยนะครับ เรือนไมล์นะครับเป็นอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์น้อยๆนะครับ เพียง 104,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบาะด้านหลังเลย เปิดมานะครับก็จะเจอกับเบาะหนังสวยๆสีเทาแบบนี้นะครับ ภาพกริบมากจริงๆนะฮะไม่ช้ำเลยอ่ะเนี่ยยืดได้ ยางยืดดูแลดีนะครับเนี่ยมีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะครับ ที่เท้าแขนก็สามารถเปิดขึ้นมาเป็นช่องเก็บของได้นะครับ เก็บแก้ววางแก้วได้อีก 2 ตำแหน่ง แอร์หลังเขาก็มีมาให้นะครับ ลมที่ออกมานะครับ เย็นกว่ารถญี่ปุ่นบางคันอีกนะครับ ที่ให้แอร์หลังมาเนี่ย ถึงหน้าแน่นอนเนี่ยแอร์ตรงเนี้ย นี่รถ 20 ปีนะ นั่งได้ 3 คนนะ สบายๆเลย ผมนั่งกลางนะ ก็ยังนั่งได้อีก 2 คน ไม่เบียดด้วย ผมว่านะ ก็ประมาณนี้ครับ ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเลยว่า จะเสนอขายเท่าไหร่ และสำหรับค่าตัวของเจ้า Mercedes-Benz E-Class นะครับ 200 Compressor ปี 2004 คันนี้นะครับ ผมขอเสนอราคาอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้น ราคานี้นะครับ รวมการ service ให้ก่อนใช้งานนะครับ เราโอนให้นะครับ ฟรี หากใครสนใจติดต่อเข้ามาดูรถนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรของผมตรงนี้ได้เลย และขอย้ำนะครับว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆ สภาพใหม่มากๆ ห้ามช้าเด็ดขาด และหลังจากคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปทดลองขับนะครับ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาเพื่อดูการทดลองขับของเราได้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ดีๆ จากเรานะครับปื้มขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ